สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์กันแล้วเช่นเคยนะคะ ที่ช่องเชคแชมป์ มอเตอร์ CHANNEL เนาะวันนี้นะคะจะมีการปล่อยรถหนึ่งพ่วงด้วยกันนะคะ ช่วงเช้าเนาะเดี๋ยวแปมพาไปชมภายนอกก่อนละกันนะคะคันนี้ คันนี้นะคะ การเก็บงานแปมก็จะเป็นแบบว่าเช็คไฟแอร์ฟิล์มนะคะพ่นสีกระทะล้อขัดสีหัวเนาะแล้วก็จะเป็นแบบ เปลี่ยนยางนะคะที่สองเส้นแม่ลูกเลย ก็เก็บพวกสนิมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ชมก่อน คันนี้นะคะ เป็นรถปีห้าเก้าเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ข้อก็ประมาณสี่รั้วนะคะ กระบะสามมิตรทั้งแม่ทั้งลูกเลย อันนี้เป็นของเดิมติดรถมานะคะ ลูกค้าก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะ วันนี้อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสแต่เช้าเลยนะคะ ฤกษ์ดีทีเดียววันนี้ คันนี้ถ้าใครที่ติดตามคลิปอยู่เนาะคลิปคลิปของเชคแชมป์มอเตอร์นะคะ ถ้าสังเกตก็จะเป็นคันที่มีเอ่อเขาเรียกว่าไงสติกเกอร์ด้านหน้านะคะ เยอะๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหารถนะ หารถข้อประมาณสี่รั้วนะคะ ก็ยังมีอยู่นะ ยังมีให้ให้ลูกค้าได้เลือกชมอยู่หลายคันเหมือนกันนะคะสามรั้วสี่รั้วเนาะ อันนี้คือสภาพภายนอกนะคะ ด้านหน้า ขัดสีหัวอย่างเดียวนะ ไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะคะ วันนี้ก็มีบรรดาครอบครัวนะคะ ถ่ายรูปกันนิดนึง เดี๋ยวมองกล้องหนูด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับพี่ทิพย์นี่แหละ หนึ่งสองสาม คนหล่อ คนหล่อหันหน้ามาหาหาน้าหน่อยลูก กดไลค์ให้น้าหน่อยหันกดไลค์ให้หน่อยค่ะ กดไลค์ให้หน่อย หันหน้ามาลูกเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ เรียบร้อย ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ มีงานล้นมือเงินเต็มกระเป๋านะทุกคนเลย
เอาไง วันนี้ถูกหวยถูกหวยแล้วมาเอาอีก
<laughs>
เอามานี่เร็ว
อะไรลูกถ่ายรูปเร็ว ช่วงเช้าออกพ่วงหนึ่งใช่ไหมคะ
ไป
อ่าแล้วก็คันนู้นนะสแกนเนียนะคะเดี๋ยววันนี้แบบทำวิดีโอต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะว่าปล่อยปล่อยประมาณกี่คันนะพี่ วันนี้
วันนี้ออกทั้งหมดน่าจะสี่คัน
สี่สี่เนาะ
ก็มีแม่ลูกพ่วงสามหกศูนย์แล้วก็มีสแกนเนียแล้วก็
อ่ะ
เอาไปป้านี่ไปก็จ่าป้าเนี่ย
เอ่อวิกเตอร์แม่ลูกลูกค้าจากโคราช
วิกเตอร์แม่ลูกเนาะ ก็มีคู่นี้นะคะหนึ่งคู่แล้วก็สแกนเนียเนาะอีกคันนู้นแล้วก็อีกคันนึงจะจอดอยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวแปมพาไปเดินชมกันเนาะ
แจรถอยู่ในนั้นน่ะ
อืม อันนี้แต่งตัวสวยมากเลยค่ะสวยแน่นอน
วันนี้เขาสวยเอาเดียวหน่อยเดียว
เอาเดียวหน่อยได้ไหมคะแต่งตัวสวยอ่ะ
ให้ให้ปูด้วย ปูมามายืน
แล้วปิดปิดประตู
ปิดประตูแล้วจอย อ่ะ
เดี๋ยวขอกล้องหนูหน่อยค่ะขอกล้องหนูหน่อย อ่ะแล้วนะหนึ่งสองสามอย่างนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ นั่นแหละโอ้โหสุดยอดมากเลยหนึ่งสองสาม อ้าวได้ค่ะได้ได้ทำอย่างนั้นก็ได้ เอาเลยเอาเลย อ่า นั่นแหละนั่นแหละ มองกล้องนะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ เฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะ อืม สำหรับคลิปนี้นะคะแปมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เรื่อยๆเลยเนาะถ้าอยากให้แปมนะคะทำคลิปปล่อยรถแบบนี้ ทุกคลิปนะก็กดไลค์มานะคะแล้วก็คอมเมนต์มาได้อยากเห็นคันไหนอะไรยังไงเนาะ นี่ เดี๋ยวเจอกันอีกสักหน่อยนะคะอีกสักหนึ่งรอบกับคันสแกนเนียเนาะ และวิกเตอร์หัวลากหางพื้นเรียบนะคะ นี่ ได้เลิกหรือยังเอ่ย
ได้แล้วครับ
เก้าเก้านาทีใช่ไหมคะ
อะไรกล่าวครับกล่าวกล่าวโมงเนี้ย
เก้าโมงเก้าใช่ไหม
เอากล่าวกล่าวแล้วเนี่ย กล่าวกล่าวแล้วเนี่ย
เก้าเลยเก้าเลยเก้าขึ้นรถได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เฮงๆรวยๆจ้า เดินทางกลับกันปลอดภัยนะคะ ไปแล้ว เห็นคันนี้ที่ไหนก็ บีบแตรทักทายคันนี้ได้เลยนะคะ วิ่งงานอยู่แถวแกลงเนาะ อืมไปแล้วนะคะ หนึ่งพ่วง นี่ต่อไปเราจะมีการปล่อยนะคะคันนี้เลย เดี๋ยวเราลูกค้ามา คันนี้นะคะเป็นลูกค้าจาก YouTube นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาแบบจะ สอบถามนิดนึงเนาะเป็นไงมายังไงถึงจะได้คันนี้มานะคะ เดี๋ยวรอพบกับลูกค้าก่อนละกันเนาะ ก็ต่อไปนะคะเป็นคันนี้เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึงเนาะอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เอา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 กระเป๋าขึ้นมาค่ะโอเคค่ะกดไลค์ให้หนูหน่อย อืม โอเคสวยงามค่ะเป็นยังไงมายังไงคะเฮีย
ครับดู
ถึงได้มาถูกใจคันนี้
โอ้โหเฝ้าดูใน YouTube ตั้งนานแล้ว
นี่ลูกค้า YouTube
เจอคนขายสวยๆก็ตามมา
ใช่ลูกค้า YouTube ตัวจริงเลยนะคะเห็นคันนี้อยู่นานเกินไปใช่ไหม
อยู่นานเกินไปก็เลย เอาไปใช้งานซะหน่อย
เอาไปใช้งานซะหน่อยนะคะก็ขอให้กิจการเฮียเฮงๆรวยๆเนาะ
ครับ ครับสมพรปาก
คันนี้ ใช่ค่ะคันนี้วิ่งงานที่ไหนคะ
วิ่งงานที่แหลมฉบัง
แหลมฉบังอยู่ใกล้ๆกันเองค่ะเฮีย
ครับ ครับ
รถไม่พอใช้ก็แวะมาเนาะ
ครับ คันต่อไปก็คงที่นี่แหละ เล็งๆไว้แล้ว
เล็งๆไปแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชมรถสักนิดนึงเนาะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Scania หัวลากเนาะสามร้อยหกสิบแรงนะคะคันนี้รถปีประมาณปีสี่เจ็ดนะคันนี้เป็นการเก็บงานแบบว่า <coughs> ยางใหม่ทั้งหมดเลยนะคะสิบเส้นเลยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดูเบรกมันดิสเบรกหมดเลยนะมั้งเนี่ย ใช่ป่ะหน้าหลังใช่ไหม
อืม หนูไม่แน่ใจค่ะ อันนี้เป็นสภาพภายนอกเนาะเดี๋ยวแปมพาไปชมภายในนะคะ
มันเป็นดิสเบรกหมดเลยเนี่ย
อ่า
นี่เล
ก็ดีดี
ย เดี๋ยวไปชมภายในกันสักนิดนึง หนูขอชมรถสักแป๊บนึงนะ นี่นะคะ อันนี้ด้านในนะ เก็บงานมาหมดแล้วนะคะ ค่อนข้างสวยงามอลามตานะ นี่นะคะ รถปีสี่เจ็ดสภาพยังสวยอยู่นะคะ ยังยังแบบว่าอยู่ในสภาพเดิมๆของมันไม่ได้เก็บงานอะไรเยอะนะ นี่เลย ให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาต่อไปผมจะพาไปชม แล้วหนูจะไปส่งมอบลูกค้าคันนู้นต่อแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
เดินทางกลับปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อืม เดี๋ยวหนูถ่ายตอนเฮียออกไปด้วยดีกว่า สตาร์ทแล้วก็ออกไป
สมมติครับ ไปไหนครับ ไป
อืม สวยงามนะคะ คันนี้แบบยังมีอยู่นะ หัวลาก scania สามหกศูนย์ยังมีอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นคัน เป็นคัน เอ่อ สีออก สีแบบยังไงอะสีแบบอย่างเงี้ย เหมือนพวกวิกเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆอย่างนี้นะ คันนี้ก็ยังอยู่นะคะ สามร้อยสี่สิบสี่แรงวิกเตอร์เนาะ นี่เลย เช็ดทำความสะอาดอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้แม่บ้านเช็ดทำความสะอาดกระจกให้แป๊บนึงค่ะ อืม ชึบชึบชึบ พาแปมพาทุกคนไปชม คันวิกเตอร์ก่อน อืม อยู่ดีคู่ข้างๆนั่นก็น่าจะออกประมาณ ช่วงวันอาทิตย์วันหรือไม่ก็เป็นช่วงวันอาทิตย์ ถัดไปนะคะ นี่คู่นี้เลยนะคะ ที่จะออกวันนี้อีกหนึ่งคู่นะ ไปเลย เดี๋ยวรอ scania ออกนะคะ ก็เดี๋ยวจะตั้งลำตรง scania นี่แหละ เนาะ พี่เดี๋ยวรอ scania ออกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยขยับ เดี๋ยวรอออกก่อนแล้วค่อยขยับ แล้วใครขับคันนี้กลับอะคะ เฮียเหรอเอาขับตามตามตูดกันไปใช่ไหม เรียบร้อยหรือยังเอ่ย
ตะโมตอนออกไปกดไลค์ให้น้องหน่อยนะ
กดยังไงกด
ไอ้บีบแต่ให้หนูดังๆด้วยนะ
เหรอ
เดี๋ยวหนูจะไปยืนฝั่งคนขับ
อ่าอ่า
มันจะได้แบบเห็นแบบสวยงาม
เปิดเปิดกระจกให้เขาหน่อยแล้ว
อ่า
อันแน่ได้ได้ได้เฮียอย่าลืมเปิดกระจก
ก็ยก
Fortuner เฮียด้วยนะ <laughs> ก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าแหลมฉบังนะคะ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรานะคะ หรือลูกค้าที่จะกำลังจะเป็นลูกค้าเรานะคะ สามารถ บีบแตรทักทายนะคะ หรือไม่ก็ เจอกันก็เข้ามาสอบถามอะไรได้หมดเลยนะ คันนี้น่ะ ลูกค้า YouTube นะคะ นี่ เรียบร้อยดีไหมคะพี่รัต โอเคแล้วนะ เหมือนพี่จะลืมขวดไอ้นั่นไว้อะ ขวดทำความสะอาดอะ นู่น ฮะ นู่นลืมไหมเปล่า
เออนะ
เอ็งเอ็งรวยๆจ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมบีบแต่บีบแต่ โอเค ขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่อเนื่องกันที่คันนี้เลยนะคะ นี่เลย ก่อนตั้งหลักสักครู่นะคะเราจะพาชมรอบๆเนาะ อืม <laughs> ชมได้ค่ะชมได้ ไม่พอเฮียมาซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ
ทำไมมาทำที่
<laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงนะคะเฮีย คันนี้นะคะเป็น Hino Victor สามร้อยสี่สิบสี่แรงนะคะ
รอน้ำมันมันเดือด่
นี
ใส่ไม่ได้
พาชมรอบๆนะคะคันนี้ นี่เลย คันนี้เป็นหัวมือสองนะคะ แต่ว่าหางหางนี่เป็นหางป้ายแดงเลยเนาะของยี่ห้อสามมิตรนะคะ คันนี้สภาพก็ อ่าไม่ได้เก็บงานอะไรให้เยอะเนาะยางเป็นยางเดิมติดรถนะคะ เป็นการเก็บงานสีขัดสีหัวนะคะพ่นสีกระทะล้อเช็คไฟแอร์ฟิล์มให้เนาะส่วนคันหางนี่ไม่ได้ทำอะไรให้นะคะ ว่าเป็นหางป้ายแดงนะคะ นี่ อันนี้หางป้ายแดงสามมิตรนะ สีขาวนะคะ ให้ชมรอบๆรถสักนิดนึงนะ เลย อาชมด้านในสักนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้คือทำความสะอาดอย่างเดียวนะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะคันนี้ ว่าสภาพเดิมมาแบบสวยงามอยู่แล้ว อันนี้สภาพภายในนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังครบครันอยู่นะ นี่เลย ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเฮียถ่ายรูปแล้วเนาะ
ครับ กินสั่ง
อยู่บนรถแล้วไหมกระเป๋าสีสีเขียว โอเคค่ะ
มาให้
อ๋อไม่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 ต้องไม่ต้องค่ะไม่ต้องเฮียเก็บไว้ ได้เลิกกี่โมงคะ ได้เลิกกี่โมงจ๊ะ
วันนี้วันนี้มัน
เลิกดีทั้งวัน
วันนี้มันใจเริ่มใช่ครับ
เลิกดีทั้งวันเนาะโอเค
ขอเอาน้ำมันในถังเติมหมดนะ
อ๋อเฮียเอาคันนี้มาเหรอคะ
ใช่ครับ ผมนั่งคันนี้มาครับ
นั่นคันนี้มา
ใช่นะครับพอดีว่าคันนี้จะมาเอาเหล็กที่มาตาพุธครับ
อ๋อ
ก็เลยมาด้วยเลยครับ
เอาคันนี้มาเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะรถเดิมของเฮียเขานะ นี่
พี่พีทมาขายต่อให้
<laughs> อันนี้ลูกค้าเขาเอาน้ำมันมาเองเลยนะ ยอดมากเลย